สวัสดีครับอยู่กับผมแก้มบิรักจากโอเคของเราเขาใหญ่ วันนี้จะมาสาธิตหรือมาแนะนำวิธีการอาบน้ำม้านะครับกับน้องมอร์แกนครับหลังจากที่เราไปปล่อยแปรงมาเราก็จะไปทำความสะอาดโดยการอาบน้ำนะครับขั้นตอนแรกเลยคือก่อนที่เราจะอาบน้ำม้าเราจะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ที่ต้องมีก่อนคือรองเท้าบูทนะครับนี่แบบนี้เพราะมันอันตรายมากเวลาทำงานกับสัตว์ใหญ่เพราะว่าเขามีน้ำหนักมากถ้าเกิดสมมติเขาเหยียบที่เท้าเราเนี่ยอาจจะตีนบวมนะครับตีนบวม ต้องระวังนะรองเท้าที่สำคัญ step แรกขั้นตอนในการอาบน้ำหลังจากที่เราปล่อยแปรงแล้วต้องเอามา groom ก่อนขั้นตอนแรกคือเราต้องมาทำความสะอาดโดยการ groom ก่อน ปัดพวกฝุ่นพวกดินหรือว่าพวกขี้ที่เขาไปนอนเล่นมาในกรณีที่ม้าเป็นโรคผิวหนังนะครับยิ่งต้องทำแบบนี้ก่อนโดยการแปรงไปที่บริเวณที่เขาเป็นโรคผิวหนังแบบนี้ เห็นไหมพี่มอร์แกนก็มีนิดๆเราเลยต้องทำการ groom ก่อนเพื่อทำความสะอาดเบื้องต้นไปก่อนก่อนที่เราจะอาบน้ำจริงๆครับอย่างตัวอย่างผิวที่เสียนะครับมันมีรังแคแบบนี้ถ้าเราไม่ทำความสะอาดก่อนเราไม่ groom ออกก่อนเนี่ยมันก็ยังติดอยู่แบบนี้ถ้าเราอาบน้ำไปเฉยเราต้องมาแปรงก่อนนี่เห็นไหมให้มันออกไปก่อน นี้เลย ออกแรงนิดนึงมอร์แกนชอบ แปรงที่ก่อนครับ หลังจากที่เราแปรงขนเสร็จหรือคูเสร็จเนี่ยเราก็จะมาใช้ฉีดเพื่อทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดตรงเล็บนะครับว่าเวลาที่เราไปปล่อยแปรงเนี่ยมันจะมีพวกดินพวกหิน จะทำให้ม้าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บได้หรือมีแบคทีเรียที่มันติดอยู่อาจจะทำให้บัวของม้าเนี่ยเน่าได้นะครับต้องทำความสะอาดก่อนแบบนี้
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันครับข้อควรระวังนะครับเวลาทำงานที่เราอาบน้ำมาเนี่ย สิ่งควรระวังเลยคือระวังน้ำจะเข้าหูม้านะครับต้องระวังนิดหนึ่งเวลาอาบน้ำม้าเขาจะเสียวตรงหูมากๆมาดูกันนะครับ ลงแค่สระผมก็พอ สิงเป็นหนังมาถึงบริเวณตรงหน้ามานะครับที่สังเกตตอนที่ผมฉีดตรงตัวเนี่ยผมจะใช้น้ำแรงแล้วก็บริเวณหน้ามาเนี่ยมันเป็นทริคง่ายๆนะครับไม่ได้เก่งหรือว่าอะไรหรอกคือเราใช้น้ำเบานี่ไงละม้าก็จะไม่ตกใจเห็นไหมนี่ง่ายๆผมแนะนำครับว่าระวังตรงหู หัวให้ม้าเนี่ยเอาหน้าลงมานิดนึงแล้วก็ค่อย เนี่ยค่อยๆลูบทำเบาๆ เพราะตรงนี้เขาจะระวังนิดหนึ่งม้าจะมีการเสียวตรงหูแล้วต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่ง ตาหน่อย ฉีดน้ำจนทั่วตัวแล้วเราก็มาลงแชมพูกันนี่ง่ายๆเลยข้อควรระวังเหมือนเดิมครับพยายามอย่าเอาแชมพูเนี่ยใส่ตรงตามาเพราะม้าอาจจะแสบตาได้ผมแนะนำว่าอย่าเราล้างแค่น้ำเปล่าพอโอเคไหมครับตรงนี้ก่อนนี่เลยไป
Okay.
เดี๋ยวนี้พี่ก็กอใช่ไหม ไทยอยู่ฮะ จบละ เห็นไหมมอร์แกนเราก็ล้างหัวหน่อยคันหัวนี่ถ้าเป็นตรงเวตรงหัวเราใส่มือนิดนึง นี่ เห็นไหม สบายไหมมอร์แกน
Was hast du denn am Mittag gegessen?
วันนี้เหรออ๋อที่กินกะเพราหมูกรอบไข่ดาวเลย
Schmeckt, gut geschmeckt?
ใช่อร่อยมากดีสุดๆเลยอร่อยเปล่าได้กินเปล่า
Ja, sehr gut.
โอ้ นี้ได้ไหม ไปไปไป ไป รุ่นน้องจากเยอรมันถามทั้งวัน นะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำตรงนี้บริเวณ ช่วงท้ายของหลังม้าพยายามนะครับอย่ายืนด้านหลังม้านี่หันหน้าเข้าหาม้าแบบนี้อันตรายมากทีนี้ระยะที่สมควรคือด้านข้างและทำงานด้านข้างแบบนี้ไม่ซ้ายก็ขวาทำได้เหมือนกัน แบบนี้เห็นไหม โอเคสำหรับวันนี้ที่มอร์แกนลงแชมพูแค่บริเวณ mane กับ tail นะครับก็คือแผงคอกับบริเวณหางเพราะว่าเขาเป็นผิวหนังตรงนี้เราลงเพื่อทำความสะอาดส่วนตัวเนี่ยเราจะแปรงเฉยๆแล้วก็ล้างน้ำเปล่าโอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับเวลาที่เราล้างแชมพูออกบริเวณหน้าหรือตรงหูเขาเนี่ยใช้น้ำเบาเหมือนเดิมนิดนึงเห็นไหมเห็นไหม หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายรีดน้ำครับเพื่อไม่ให้ม้าตัวเปียกมากเกินไปเดี๋ยวเขาจะ ปอดบวมเหมือนคนเลยเปียกน้ำปอดบวม โดยประมาณนะครับไม่ได้รีดถึงจะแห้ง ทำการรักษาทายาสเต็ปต่อไปตั้งแต่ตัว สำหรับแกนก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยการลงน้ำมัน
นี่คือตอนที่แห้งแล้ว
ใช่ครับตอนที่แห้งแล้วเราก็จะลงน้ำมันทอดม้าทอดหิว สำหรับวันนี้ก็ฝากสาระความรู้นะครับดีๆจากช่องคาวบอยไทยก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาเลยหรือว่าติดต่อไปทางเพจก็ได้ TikTok Face IG Instagram ครับมีทุกอย่างเลยคาวบอยไทยก็ได้สำหรับวันนี้แก้มอิทธิรักษ์จากวีคอลเลอร์เขาใหญ่ไปก่อนครับครับ